หรือตัวปลอมวะ ลองยิงมันก่อนตัวน่าจะตัวจริงยิงไปไม่โดนไม่เป็นไร snap ครับผม snap ไม่โดนไม่เป็นไรโอเคเนี่ยผมรู้แล้วศัตรูอยู่ตรงเนี้ย ผมก็เลยเลือกที่จะกินเห็ดแล้วก็ชาร์จเลยนะ ดูนะมันโกงมากเลือดเยอะ ดู แตกเห็นปะ โดด ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Frangkey ครับเดี๋ยววันนี้ ผมเนี่ยตั้งใจว่าจะเปลี่ยนแนวทางของช่องแล้ว คือมีหลายคนถามคำถามเกี่ยวกับวิธีการเล่นเนี่ยเข้ามาเยอะมากผมเลยตั้งใจว่าจะทำคลิปเกี่ยวกับ สอนให้ทุกคนเนี่ยเล่นเก่งเป็นหลักเลยเพราะว่าผมเนี่ยก็ คือมีประสบการณ์การเล่นมาเกมมาทุกรูปแบบแล้วแล้วก็คิดว่าประโยชน์ของตัวผมเองเนี่ย ประสบการณ์จากตัวผมเองเนี่ยก็น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนได้ก็เลยโอเคจะเปลี่ยนแนวทางการทำคลิปนะครับเป็นคลิปสอนละกันวันนี้ผมก็จะมาสอนเทคนิคในการเดินเกมแล้วก็สอนการใช้เห็ดนะคือหลายคนเนี่ยคิดว่าเห็ดเนี่ยเป็นไอเทมที่แบบโคตรกากแต่จริงๆมันคือมีประโยชน์มากนะครับถ้าเกิดว่าใช้ถูกจังหวะนะโอเคก็
Okay.
เดี๋ยวเริ่มต้นกันเลยละกันเนาะก็คือว่าจะสอนว่าจะต้องทำยังไงบ้างในการเล่นเกมแต่ละครั้งโดยปกตินะครับที่ผมเล่นมาแต่ละครั้งเนี่ยพูดตรงๆเลยก็คือไม่ได้จริงจะเล่นแบบไล่ยิงไล่ยิงยับยับตลอดก็คือแบบมันก็จะมีแพ้บ้างชนะบ้างแต่ว่าอันเนี้ยผมจะเล่นแบบ ที่ผมคิดว่าเฮ้ยมัน win rate สูงสุดนะแล้วก็ได้แต้มคุ้มค่าที่สุดแล้วกันก็คือว่าจะไม่แอบจนเกินไปแล้วก็จะไม่บู๊เดือดจนเกินไปคือเน้น win ด้วยแล้วก็ kill ด้วยแต่ก็กลางกลางอยู่ในทางสายกลางตลอดนะเพราะว่ามันก็ต้อง kill อะครับเกมนี้ ก็คือว่าถ้าเกิดว่าชนะที่1เนี่ยมันจะบวก10แต้มแต่ว่าถ้าเกิดว่า ยิงด้วยก็จะได้ทีละ1แต้มนะครับเราก็ต้องเดินสายกลางถ้าเกิดว่าเราเน้นยิงอย่างเดียวเนี่ยโอกาสที่จะชนะที่1เนี่ยมันก็ยากถ้าเกิดว่าเราเดินมั่วๆนะแต่ถ้าเกิดว่าเราแอบอย่างเดียวแล้วก็ออกมายิงท้ายเกมเนี่ยบวกแค่10แต้มมันไม่คุ้มครับเห็นนะนี่ก็เป็นเทคนิค สำหรับตัวผมนะครับก็คือว่าเราจะไม่แอบเกินไปแล้วก็จะไม่ยิงเดือดเกินไป ผมจะสอนแบบการอ่านเดินเกมแบบที่ผมเล่นแล้วคิดว่าเอ้ยมันโอเคที่สุดก็คือเอาจริงแหละตาเนี้ย ก็เริ่มต้นมาก็อย่างที่เห็นครับผมฟาร์มไปเรื่อยๆโดยเซตปืนนะครับที่ผมแนะนำนะอันนี้คือผมพูดไว้เลยนะว่ามันคือเทคนิคสำหรับตัวผมเองนะครับแล้วก็จะมาแชร์ทุกคนถ้าเกิดว่าคนอื่นเนี่ยมีเทคนิคที่มองว่าเฮ้ยมันแตกต่างกันไปก็ลองไปประยุกต์ใช้กันดูนะโอเคโอ้โหเจอศัตรูแล้ว เรียบร้อยแตกไป ก็จะเล่นเป็นกลสั้นนะครับ UMP แล้วก็ปืน AR ก็จะเป็นปืน M4 นะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มี M4 แล้วก็จะเล่นตัว QBZ ไปก่อนแต่ถ้าเกิดว่ามี ARC เนี่ยผมก็จะเล่นARC แทนนะคือเรียงลำดับปืนก็คือ QBZ M4 แล้วก็ ARC นะครับผม สามปืนมหาเทพของผม แล้วตอนนี้มันไม่มีอะไรเลยก็ต้องเล่น QBZ ไปก่อน ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆ skill ที่ผมเล่นนะครับ ก็คือจะเป็นนินจาเนาะ ใครชอบนะครับผมให้ผมเนี่ยทำคลิปเกี่ยวกับสอนเล่นเยอะๆ ก็คอมเมนต์ไว้นะครับ เพราะว่าผมเนี่ยตั้งใจว่าจะทำแบบ แนวสอนเป็นหลักเลย คืออยากให้ทุกคนเล่นเก่งจริงๆ ตอนนี้ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆ ไม่มีอะไร เวลาฟาร์มนะครับ แนะนำให้ฟาร์ม ให้เร็วที่สุด โอเค แล้วก็เทคนิคอย่างต่อมาเนี่ยก็คือว่า จะต้องจำจุดที่ drop กล่องสมบัติให้ได้นะครับผม นี่ก็คือเทคนิคอย่างที่2ก็คือจำให้ได้นั่นเอง ว่าเกมเนี้ยแบบเนี้ยมัน drop กล่องสมบัติตรงไหนบ้าง อย่างแบบเนี้ยครับผมมัน drop ทั้งหมด4จุดนะ ก็คือไอ้ตรงเมื่อกี้ที่เรามาแต่ว่ามันไม่เห็นนะครับผมแล้วก็ตรงด้านหน้าด้านขวามือของเราตรงเนี้ย ที่เราจะไปนะครับ ก็ไม่เห็นเหมือนกัน อันนี้ก็คือจุดที่2ที่ drop กล่องสมบัติ เดี๋ยวเราจะไปดูจุดที่3กันนะครับ ต้องจำให้ได้นะ เดี๋ยวผมจะสอนแต่ละ map แล้วกัน อันนี้ก็คือจะสอนแบบเป็นภาพรวมไปก่อน เดี๋ยวจะมานั่งจ่ออีกทีนึงว่าเฮ้ยถ้าลงแบบนี้เดินเกมวิ่งไปยังไงต่อ ตอนนี้ก็คือแบบเป็นภาพรวมเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกล่องที่3กันนะครับ กล่องสมบัติกล่องที่3กัน ระหว่างทางเราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆ เนี่ยโอเคกล่องที่3อยู่ตรงนี้ นี่ครับผม แต่ว่าดวงไม่ดีนะ โดยไอ้กล่องสมบัติเนี่ยมันจะ drop ของแต่งทองแล้วก็ พวกเกราะ3หมวก3ครับ ตอนนี้เราได้แค่หมวก3อย่างเดียวก็ถือว่าโอเคใช้ได้ แล้วก็ได้ M4 มาแล้ว เนี่ยของแต่งที่ผมแนะนำเมื่อกี้เห็นไหมครับปลายปืนนะแนะนำเป็นถ้าปลายปืนนะถ้าเกิดว่าเรายังไม่มีปลายปืนทองเนี่ยเราก็หาที่มันมี3บรรทัดนะครับผมของแต่งที่มันมีเอฟเฟกต์3บรรทัดอันนี้คือดีสุดถ้าเกิดว่าไม่ได้ก็ยังไม่ต้องไปเล่นมันถอดออกไปก่อนเลย อันนี้เป็นเทคนิคของผมนะก็ถอดออกไปเลยไม่ใช้ เก็บเสียงอะไรเนี่ยผมไม่ค่อยชอบใช้อยู่แล้วอะ คือมัน ยืนยิงแม่นขึ้น 5% แค่นั้นเองแล้วเก็บเสียงคือผมว่ามันไม่มีประโยชน์เอายิงแม่นดีกว่าโอเค ถือว่าใช้ได้ครับผมมีกล่องสมบัติ2กล่องจาก4แต่ถ้าเกิดดวงดีๆนะได้4กล่องเลยอ่ะคือหมวก3เกราะ3ครบตั้งแต่เริ่มต้นเกมแต่ก็ไม่เป็นไร ตอนนี้เราฟาร์มหมดแล้วกล่องสมบัติเราก็จะไปเมืองอื่นกันต่อ คือเราจะไม่แบบวิ่งหาคนยิงเลยนะ เราจะไปหาฟาร์มเรื่อยๆ ไม่จำเป็นจะต้องแบบหาคนยิง คือจะหาคนยิงได้สำหรับผมนะก็คือต่อเมื่อเรามีหมวก3กับเกราะ3แหละโอ้แต่วันนี้เจอคนนะผมเจอคนก็ยิงไปก่อน ยังไงยังไง โอเคเรามาเจอศัตรูแล้วเราอย่าเพิ่งรีบออกไปเราดูก่อนวิเคราะห์ก่อนว่าศัตรูคนนี้เล่นเก่งไหม ถ้าเกิดออกใช่ไหม เดินเดินท่งๆอย่างนี้แสดงว่า เราสู้ได้ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ถ้าเกิดเล่นเก่งมันจะเชิงหนาเตอร์ โอ้โหเดินออกมาโล่งๆอย่างนี้แตกนะจ๊ะโอเคออกไปยิง แตก แตก แตกโอ้โห3 kill เริ่มต้นเกมมาก็3 kill แบบ easy easy จริงๆมันมีเทคนิคหนึ่งที่เรียกว่าเทคนิค 33% นะผมเป็นเทคนิคที่ ถ้าเกิดว่า ใครทำตามเนี่ยโหดโหดขึ้นแน่นอน เดี๋ยวจะค่อยๆสอนไปในคลิปต่อไปแล้วกันนะ เทคนิค 33% อันเนี้ย ผมถอดไปเลย กิฟตรงนะครับเพราะว่ากิฟตรงเนี่ยมันจะช่วยป้องกันการดีดในระยะตั้งนะครับผมซึ่งถ้า เกิดว่าเป็นกลสั้นเนี่ยไม่จำเป็นเอาพูดตรงๆถอดทิ้งไป
Marking target location.
เดี๋ยวเราไปดูเก็บอย่างอื่นแทนดีกว่า ถ้าเกิดว่าเป็นกลสั้นนะครับช่องที่2เนี่ยแนะนำเก็บเป็นเลเซอร์ เพราะว่าไอ้ตัวเลเซอร์เนี่ยมันจะช่วยให้เรายิงแม่นขึ้นเวลาที่เรากดไม่ซูมยิง กลสั้นเนี่ยมันแน่นอนว่ามันยิงระยะใกล้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาจะยิงเนี่ยคือเราไม่ค่อยเน้นแบบซูมอยู่แล้วไง ก็คือช่องของแต่งแรกก็คือ3บรรทัดแล้วก็ของแต่งช่องที่2ก็เลเซอร์ครับ นี่นะก็เป็นของแต่งประจำตัวผมที่ผมคิดว่าแบบมัน work สุดๆแหละ โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูตรง UFO กันนะว่ายังไงดี เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหใครยิงพี่ เฮ้ยมันไม่ใช่ตัวที่ยิงเรานะอ๋อโอเค แตก แตกไปโอ้โหยิงทีละ3ทีละ3ไอตัวที่2ที่ยิงอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันก่อนก็คือว่าตัวที่2ที่ยิงอ่ะเห็นไหมว่ามันวิ่งไปทางด้านขวาเวลาผมยิงอ่ะมีน้องเข้ามาถามก็หวังว่าน้องคนนั้นจะอยู่ดูอยู่นะครับผมก็คือว่าเราเนี่ยจะต้องเอาเป้าเนี่ยดักไว้ล่วงหน้านิดนึง มันจะพอดีกับที่ศัตรูวิ่งมายิ่งถ้าเกิดว่าระยะไกลมากเนี่ยเราก็ยิ่งเผื่อไว้ไกลเหมือนกันนะ ระยะไกลแล้วศัตรูเคลื่อนมาเร็วเราก็ต้องเผื่อไว้เยอะหน่อย อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับประสบการณ์ เริ่มแรกเราก็เผื่อไว้เยอะเอ้ยถ้าเกิดเผื่อเยอะไม่โดนก็ขยับมานิดนึงอะไรเงี้ยมันต้องค่อยๆขยับขยับไป คนนี้เราไม่ใช้ทิ้งไป ยิงกันตรงไหนเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวใครยิงพี่ใครยิงพี่โอ้โหข้างบนโอเค เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเอามันนะครับ คือถ้าเกิดว่าเรายิงสู้อย่างเงี้ยเสียเปรียบ เกมนี้ถ้าเกิดว่าใครอยู่ตำแหน่งสูงกว่าจะได้เปรียบจำไว้นะเพราะว่าคนที่อยู่สูงกว่าเนี่ยมันจะเห็นคนที่อยู่ข้างล่างเนี่ยเต็มตัวเห็นเต็มตัวอย่างที่หนึ่งไม่พอมันจะยิงหัวง่ายด้วยเพราะว่ามุมมัน เข้าใจว่ามองลงมามันก็จะเห็นหัวก่อนตัวแต่ถ้ามองขึ้นไปก็คือเห็นแค่ครึ่งตัว อันนี้แหละครับก็คือเป็นจุดที่คนยืนข้างบนได้เปรียบ แล้วเวลาจะขึ้น UFO เนี่ย แนะนำว่าก่อนขึ้น เขย่าไข่ขึ้นไป อย่าบินขึ้นไปตรงๆนี่ผมจะวิเคราะห์แบบเล่นเอาจริงเลยนะแต่ถ้าเกิดว่าผมไม่ได้เอาจริงอะไรผมก็ขึ้นไปเลย อันนี้คือแบบเอาจริงก็คือแบบจะเล่นให้มันดีที่สุด นี่มันต้องคิดเยอะๆนะครับวิเคราะห์เยอะๆเขย่าขึ้นไปอีก อยู่ไฮกราวให้ได้โอเคตอนนี้ก็คือแบบปลอดภัยแล้วเราได้เปรียบแล้ว แล้วเมื่อกี้มันมีตัวที่ UFO บินมาตัวหนึ่งแล้วก็ตัวที่อยู่ข้างบนอยู่แล้วเนี่ยตัวหนึ่งก็เป็น2ตัว เดี๋ยวตรงนี้ตัวหนึ่งโอเคแล้วมันยิง ตัวนั้นตายแล้วแสดงว่าเหลือตัวสุดท้ายเห็นไหมกินฟรีไปเรียบร้อย ไม่ใช่ว่ายิงแม่นอย่างเดียวเราจะได้เปรียบนะครับเกมนี้คือมันจะต้องคิดแล้วก็ วิเคราะห์เยอะๆคือไม่ใช่เดินมั่วๆเดินมั่วๆมันก็ได้แต่มันก็ไม่ได้ทุกเกมไง คือมันไม่สามารถชนะทุกเกมได้ถ้าเกิดว่าเราเดินมั่วๆมันต้องคิดวิเคราะห์ตลอดว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย movement ของเราเนี่ยคือมันมีผลต่อรูปเกมเลยนะ กิฟตรงไปไหนเนี่ย อ้าวกิฟตรงหายอ๋ออยู่บนสุดโถเอ้ยมองไม่เห็นอีกโอเคนี่ครับผมก็เป็นของแต่งเซตที่ผมคิดว่ามันโอเคที่สุดนะ ก็คือ3บรรทัด ที่มันมีเอฟเฟกต์3บรรทัดเลเซอร์แล้วก็ magazine ทอง ของปืนกลก็ประมาณนี้ก็ได้แต่จริงๆถ้าเกิดว่าไม่ชอบใช้กิฟตรงอ่ะ คือ M4 มันไม่ค่อยดีดขึ้นอยู่แล้วล่ะก็อาจจะใช้เป็นสามเหลี่ยมก็ได้ครับผมที่เป็นของแต่งรูปสามเหลี่ยมอ่ะตอนนี้ผมขี้เกียจเปลี่ยนละช่างมัน แต่คือได้ทั้งคู่แล้วแต่ถนัดนะผมเล่นได้ทั้งคู่ แต่ว่าของไม่ใช่ขี้เกียจเปลี่ยนคือของเราอ่ะมันเป็น กิฟตรงทองอยู่แล้วคือของทองมันดีที่สุดอยู่แล้วผมอุ้ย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 ใครยิงมาใครยิงมา มาจากไหนเนี่ย โอเคก็เทคนิคอย่างนี้นะครับผมก็อย่าไปสู้ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเราเนี่ยจะต้องดูปืนของเราครับเทียบกับศัตรูเมื่อกี้ปืนที่ยิงมาเป็นปืนเลเซอร์ครับแล้วเรา เป็นปืนกลสั้นแล้วก็ AR แล้วเมื่อกี้ศัตรูอยู่ระยะไกลแน่นอนครับระยะไกลเนี่ย snipe ได้เปรียบอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องสู้นะเราไม่จำเป็นจะต้องเฮ้ยไปเก่งทุกระยะขนาดนั้น มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่แบบเฮ้ยโอ้โห จะไปสู้กับ snipe ระยะแบบไกลๆอย่างเงี้ย มันเป็นไปไม่ได้ครับอย่าไปสู้หนีดีกว่า ไปไปอยากยิงยิงไปอยากยิงยิงไปอยากยิงยิงไป แล้วถ้าเกิดว่าเราโดนศัตรูยิงเมื่อกี้ปุ๊บ เราอย่าไปบินค้างนะเราก็แบบกดบินสลับกับ กลางร่มบินสลับกลางร่มเอ้ยไม่ใช่บินดิกดปล่อยร่มอะสลับกับกลางเงี้ยมันศัตรูจะยิงเรายากขึ้น โอเคตอนนี้เรามีเกาะ3บวก3แล้วก็ เล่นได้มากขึ้นบวกได้มากขึ้นแล้ว หลังจากที่เราได้เกาะ3บวก3เนี่ยเราก็จะเริ่มอาจจะเริ่มมองหา airdrop นะเดี๋ยวเราค่อยๆวิเคราะห์เป็นกรณีไปแต่ว่าสำหรับผมโอเคสำหรับปัจจุบันนี้เพราะว่าตัว airdrop เห็นปะ มันอยู่ไกลอะ ถ้าเกิดว่าจะไปมันก็เสี่ยงแล้วก็วงเนี่ยเล็กอยู่อาจจะรอเก็บ airdrop ท้ายวงแทนมันไกลอยู่นะ เอาเจอคนอีก มังกรหัวแตกไป เวลายิงนะครับ เล็งที่หัว เกมนี้มันยิงหัวง่ายอยู่แล้วพยายามเล็งที่หัวอย่าไปเล็งตัว คือมันแตกไวกว่ากันเยอะยิงหัวกับยิงตัวคนละเรื่องเลยนะ เรื่องการใช้เห็ดเนี่ยเดี๋ยวเราจะไป บอกเทคนิคการใช้ก็คือเราจะใช้ตอน 1-1 ท้ายเกมครับนะ 1-1 ท้ายเกมจะเป็นประโยชน์มาก ถ้าเกิดว่าแบบพวกกลางๆเกมอะไรเงี้ยคือเราก็ถือเห็ดไว้แต่เรายังไม่จำเป็นต้องใช้ เดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูท้ายเกมว่ามันใช้แล้วมันโหดยังไง มีคนได้มังกร ใส่ซื่อ ตอนนี้เห็นประตูปิดอยู่ก็น่าจะยังไม่มีคนฟาร์มเนาะ แล้วก็ แถวขอบวง คือเวลาที่ผมเล่นเนี่ยผมจะเล่นแบบสไตล์ขอบวงนะบางที แล้วเราก็อยู่ในบ้านก่อนเพราะว่าวงเริ่มเล็กแล้วแล้วเดี๋ยวเราดูวงรอบถัดไปแล้วเราค่อยออกไปแล้วกัน แต่ที่ระหว่างเราดูเนี่ยเราก็ไม่ใช่แบบโผล่หัวไปดูนะคือเราก็ใช้แบบ third view เข้าใจปะ ก็คือหน้าเนี่ยมุดกำแพงแล้วก็หมุนจอเอาเฮ้ยเห็นไหมมันก็ยังเห็นอยู่เนี่ยใช้หน้ามุดกำแพงแล้วก็หมุนจอเอามันจะเห็นศัตรูที่วิ่งมาไม่ใช่แบบเสลอสลาแล้วก็แบบเอาหัวโผล่ไปอย่างเงี้ยไม่ได้นะศัตรูเห็นเรา อย่างเงี้ยไม่มีใครเห็นเราเห็นไหมยิงฟรี จะวิเคราะห์ว่าศัตรูเก่งไม่เก่งก็สามารถวิเคราะห์ได้จากแบบนี้ครับ คือถ้าเกิดว่าเป็นคนเล่นที่เล่นเก่งอะ เวลาเราโดนยิงเม็ดหนึ่งอะมันกดนินจาแยกล่างปุ๊บแล้วมันเข้าหลังต้นไม้เลยอันนี้คือคนที่เล่นเก่งอย่างเมื่อกี้ก็คือแบบ โดนยิงแล้วคือยังโลกอยู่โอเคอย่างเงี้ยสู้ได้สบาย ถ้าเกิดว่าผมเห็นว่า สมมตินะถ้าเกิดว่าผมเล่นเมื่อกี้ แล้วผม ยิง ศัตรูตัวเมื่อกี้แล้วศัตรูตัวเมื่อกี้ไม่ตาย ผมก็อาจจะเลือกที่จะชาร์จ เพราะว่ารู้แล้วว่าเอ้ย reflex เขาช้าเขายังเล่นไม่เก่ง แต่ถ้าเกิดว่าเห็นว่าเฮ้ย ผมยิงปุ๊บมันกดแยกล่างแล้วมันรีบเข้าต้นไม้อย่างไวอย่างเงี้ยโอเคเล่นเก่งผมอาจจะเลือกที่จะไม่ชาร์จต้องดูกรณีไปนะถ้าจะชาร์จอ่ะเพราะว่าคนที่ชาร์จเนี่ยยังไงมันเสียเปรียบอยู่แล้ว อย่างตัวเมื่อกี้ถ้าเกิดผมยิงไม่ตายผมชาร์จแน่นอนไม่ต้องสืบ อันนี้ก็คือเป็นการวิเคราะห์คู่ต่อสู้ครับผมเราต้องดูเขานะ แล้วถ้าเกิดว่าจะชาร์จเนี่ยมันก็จะมีวิธีการชาร์จหลากหลายรูปแบบ ถ้าเกิดว่าคนเล่นเก่งก็จะชาร์จอีกแบบนึงถ้าคนเล่นไม่เก่งก็จะชาร์จอีกแบบนึงถ้าเกิดว่าเล่นไม่เก่งเนี่ยผมอาจจะชาร์จตรงๆเลย แต่ถ้าเกิดว่าเล่นเก่งเนี่ยผมอาจจะ ฉีกซ้ายหรือฉีกขวาชาร์จ แต่ตอนฉีกไปเนี่ยก็คือต้องอย่าให้ศัตรูรู้ด้วยนะว่าเราฉีกไป ไม่งั้นศัตรูมันก็จะหลบหลังต้นไม้มันก็เล่นมุมหลบได้อยู่ดีอะ ต้องดูไปดูพื้นที่ดูองค์ประกอบของ map เป็นส่วนประกอบหลายๆอย่าง ก็เดี๋ยวจะค่อยๆค่อยๆสอนไปนะ อันนี้ คันจมูกว่ะ เดี๋ยวผมจะสอนด้วยว่า AirDrop มันจะ drop ทุกกี่นาที drop ตอนไหนนะครับ คลิปหน้าแล้วกัน AirDrop ตรงนี้ก็อยู่ไกลไปอยู่ ไม่คุ้มเสี่ยงที่จะวิ่งไปนะครับ ท้ายวงเราก็ เล่น safe ๆหน่อย แล้วก็ใช้ Third View ให้เป็นประโยชน์นะครับ ใช้มุมมองบุคคลที่3เนี่ยบิดไป หน้ามุดกำแพงแล้วก็บิดไปยาวหน้าโผล่ไปบิดไป ไม่มีใคร รอไปก่อน คือที่ผมบิดแล้วก็มองจากมุมนั้นเพราะว่าเมื่อกี้เราอยู่ที่ท้ายวงไง ศัตรูมันก็จะมีสิทธิ์วิ่งเข้าวงจากทางนั้นได้ ผมก็เลยส่องทางนั้นเป็นหลัก แต่ว่ามันไม่เห็นนะก็เลยอาจจะเปลี่ยนมุมบ้าง เนี่ยเห็นไหม คือมันอยู่ขอบวงครับผม มันจะต้องมีศัตรูวิ่งมา ถ้าเกิดว่าตามหลักแล้วนะ ถ้าเกิดว่ามันอยู่ตรงนี้ไง มันก็ต้องวิ่งมาตรงนี้ เข้ามาในวง แต่ว่ารู้สึกว่ามันไม่มีครับผม การคาดการณ์ของเราก็ผิดพลาด ไม่เป็นไร โอเค เห็นบนเขาแล้ว1ตัว แต่ที่ผมเคยพูดไปในคลิปก่อนนะ ถ้าเกิดว่าเราเห็นศัตรูอะแต่ว่ายิงแล้วคิดว่าแม็กเดียวไม่ตายอย่าไปยิง เพราะไม่งั้นมันจะหลบหลังต้นไม้แล้วมันจะเสียโอกาสในการฆ่าได้ มันก็แช่อยู่อย่างนั้นอะ คือเมื่อกี้ผมเห็นแล้วเห็นไหมผมก็เลยเลือกที่จะไม่ยิงอยู่ดี เพราะว่ามันฆ่าไม่ได้แม็กเดียว แล้วก็ใจเย็นๆไปก่อน แต่จุดที่เรายืนก็ถือว่าโอเคนะ ถือว่าโอเคเลย อยู่โลกาก็จริงแต่ว่าอยู่ในบ้าน ด้านขวาเราเป็น high ground ภูเขา แต่ผมอาจจะเลือกเล่น high ground ตรงข้างหน้านี้นะ high ground ก็คือพื้นที่ที่สูงกว่านะครับผม ของเราก็ low ground พื้นที่ต่ำกว่า เฮ้ยมีคนเนี่ยเห็นไหมผมเห็นแล้วผมก็แยกร่างเลย แตกไป เล็งหัว ระยะใกล้ๆเนี่ย เล่นปืน UMP ครับผม แล้วก็ยิงหัว แล้วก็ snap ไป ไม่จำเป็นจะต้องออกมาแล้วก็แบบแค่ทะลวงเข้าไปนะ คือพลิกขวายิงถอยกลับพลิกขวายิงถอยกลับอย่างเมื่อกี้ก็เรียกว่า Snap snap ก็คือออกไปยิงวิ่งกลับออกไปยิงวิ่งกลับ คือถ้าเกิดว่าเป็นผู้เล่นใหม่ๆก็อาจจะแบบออกไปยิงวิ่งกลับอาจจะไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ครับผมไม่ต้องไปซีเรียสนะเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆดีกว่าออกไปแช่แล้วยิงโดนอย่างเงี้ยแต่เราก็โดนสวนกลับมาอย่างเงี้ยอันตรายเหมือนกัน พอเราออกไปยิงใช่ไหมแล้วก็ตอนพุ่งกลับอะบางทีศัตรูมันเสียจังหวะไงมันก็อาจจะปล่อยกระสุนเงี้ยแล้วพอตอนที่มันปล่อยยิงปุ๊บ เราออกไปใหม่เงี้ยมันกดไม่ทันนะผมอันนี้ก็เป็นจังหวะ snap ยิงที่โคตรโกงอยู่เหมือนกันนะ ผมเล่นขอบวงแล้วตรงนี้จุดเราก็ถือว่าได้เปรียบนะ อยู่แถวไหล่เขา บนเขาเราก็เห็นแล้วก็ล่างเขาเราก็เห็น ถือว่าเป็นจุดที่ได้เปรียบ มองเห็นหมดอะข้างบนก็เห็นอยู่ มีคนมี UFO ครับ เดี๋ยวผมขอเข้าไปในบ้านก่อนเดี๋ยว safe คือมันได้เปรียบก็จริงแต่ว่ามันก็มีสิทธิ์ที่ด้านซ้ายมันจะแบบมาหลอยเราไงเสี่ยงอะ เดี๋ยวไม่ทัน คือถ้าเกิดว่าเล่นแล้ววิเคราะห์เกมอย่างเงี้ยครับผมโอกาสที่แต้มจะลบอะเอาพูดตรงๆเลยคือแทบไม่มีเลยอะ คือผมเล่นสักประมาณ10เกมอะคือเต็มที่เลยนะลบอยู่เกมเดียว แต่ถามว่าที่1ไหมก็ ถ้าเกิดว่าเป็นโซโล่เนี่ยมันก็จะยากนิดนึง ถ้าเกิดแบบไม่เซียนจริงอะนะเพราะว่ามันก็มีโอกาสโดนหลอยหลังก็มีนะครับแต่เราก็พยายามแบบเล่น โอ้ยยิงไปเล่นยังไงก็ได้ให้โอกาสที่จะโดนหลอยหลังในน้อยที่สุดมันมีอยู่แล้วสมมติว่าตอนจังหวะเนี้ยผมโดนใกล้ๆหลอยหลังก็คือผมก็ตายแล้วก็ไม่มีโอกาสแก้ตัวแล้วอันนี้ก็คือโซโล่จะลำบากนิดนึง มันขึ้นอยู่กับแบบว่า มันจะเรียกว่าดวงมันก็ไม่เชิงนะครับผมขึ้นอยู่จังหวะด้วยว่ามันก็มีศัตรูหลอยหลังไหมแต่เราทำยังไงก็ได้ให้ศัตรูเนี่ย มีโอกาสหลอยหลังเราได้น้อยที่สุดก็คือเราก็จะเล่นขอบวงเห็นไหมด้านหลังเรามันเป็นวงอยู่แล้วครับทุกคน มันก็จะมีโอกาสที่โดนหลอยยาก แต่มันก็มีโอกาสโดน แต่แค่ลดโอกาสตรงนั้น พยายามเล่นขอบวงครับไม่ขอบวงก็คือเข้าไปกลางวงแล้วก็แคมป์ในบ้าน ถ้าเกิดเล่นกลางวงแล้วไม่แคมป์ในบ้านก็ลำบากเหมือนกันอาจจะโดน ยิงจากทุกทิศทางก็ได้อุ้ยเดี๋ยวใครยิงพี่ ด้านซ้ายมีครับผมด้านขวาเป็นสไน โอเคก็จากที่ผมวิเคราะห์นะครับผมด้านขวาเนี่ยมันระยะไกลเกินไปแล้วก็เป็นสไนผมก็เลยเลือกที่จะเขย่าไข่ลงมา แต่ก็จะไม่ค้างบินค้างอยู่นานเพราะว่าเสียวเหมือนกันเพราะว่ามันมีซ้ายขวา เดี๋ยวผมจะขึ้นยึด high ground ตรงนี้ก่อน แต่ว่า high ground นี้ก็มีคนนะครับเราก็จะต้องใจเย็น โอเคมันไม่เห็นเรา เห็นไหมสังเกตทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้คือผมจะยิงหัวมันแต่มันยิงไม่ได้เพราะว่ามันอยู่สูงกว่าไงพอมันอยู่สูงกว่าแล้วมันจะยิงหัวศัตรูยากแต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่ข้างบนเมื่อกี้แล้วก็เล็งมาทางผมนะคือมันจะเห็นหัวแบบเต็มๆอ่ะเน้นๆอ่ะกลางกระหม่อมแน่นอน โอเคตอนนี้เราอยู่ high ground แล้วเราก็ถือว่าโคตรได้เปรียบนะจริงๆเฮ้ยเดี๋ยวโอเคมีคนข้างหน้า ตอนนี้ก็เหลือ3คนนะครับผมก็ยังไม่ใช้เห็ดนะ เดี๋ยวยังไม่ใช้ เดี๋ยวดูก่อนอาจจะใกล้ได้ใช้แล้วตรงเนี้ยอาจจะใกล้ได้ใช้ละ คือเวลาจะใช้เห็ดเนี่ยคือมันจะเหลือ1-1หรือแบบว่าตอนจังหวะชาร์จที่มันแบบบังคับชาร์จที่มันบีบอะ เฮ้ย โอเคยังไม่เห็นเราเนี่ยเห็นไหมครับ high ground มันได้เปรียบมันเห็นมุมกว้างหมดเลยนะ เห็นมุมกว้างแล้วก็ยิงหัวง่ายพยายามยึด high ground ให้ได้ ใจเย็นอย่าเพิ่งรีบยิงเห็นไหมถ้าเราเกิดรีบยิงไปมันหลบเลย รอก่อน คือเราวิเคราะห์ไปแล้วว่ามันจะมา airdrop ไง แตกไป คือเราวิเคราะห์ไปแล้วว่ามันจะมา airdrop เราก็รอยิงตอนที่มันจะไป airdrop คือบอกไว้เลยครับผมคือท้ายๆวงเนี่ยทุกการกระทำมันมีความหมายอยู่แล้วล่ะเราต้องคิดให้ได้ว่าศัตรูเนี่ยมันวิ่งไปอย่างเงี้ยมันจะวิ่งไปไหน เราเห็นแล้วมันวิ่งไปเอา airdrop แน่นอน โอเคก็เหลือตัวสุดท้ายแล้วเดี๋ยวผมจะใช้เห็ดนะครับ ในการชาร์จ แต่ว่าเราก็จะใช้เห็ดแบบว่าสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะเพราะว่าเห็ดมันตัวใหญ่จริงมันเป้าใหญ่จริง โอเคได้ยินละอยู่ข้างหน้าเสียงปืนโอเค ข้างหน้าแล้ว ตัวนี้ตัวจริงหรือตัวปลอมวะ ลองยิงก่อนเดี๋ยวน่าจะตัวจริงยิงไปไม่โดนไม่เป็นไร snap ครับผม snap ไม่โดนไม่เป็นไรโอเคเนี่ยผมรู้แล้วศัตรูอยู่ตรงเนี้ย ผมก็เลยเลือกที่จะกินเห็ดแล้วก็ชาร์จเลยนะ ดูนะมันโกงมากเลือดเยอะ ดู แตกเห็นปะ คือระยะแบบศัตรูเข้าประชิดอะ แล้วตอนเจอหน้ากันประชิดแล้วอย่างเงี้ยคือมันจะ ใช้เห็ดโกงมากก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเทคนิคการอ่านเกมวิเคราะห์เกมนะใครที่ชอบคลิปสอนเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้เยอะแล้วกันจะทำคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันใครที่ชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กด sub ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปบ๊ายบาย